สวัสดีครับผมเด็กชายวิศววัฒการนนเลขที่15 ม.1/4
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอาคาคอมบุญ ม.1/4 เลขที่ 19 วันนี้ผมจะมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่องสังข์ทอง
กาลปางก่อนมีพระเจ้าพรหมทัตท้าวเวสวิมลครองเมืองพรหมทัตเมืองยศวิมลพระเจ้าพรหมทัตมีมเหสีสององค์ มเหสีฝ่ายขวาชื่อนางจันทาเทวี มเหสีฝ่ายซ้ายชื่อพระนางสุวรรณจำปากะนางจันทา พระเจ้าพรหมทัตโปรดมเหสีฝ่ายซ้ายมาก ต่อมามเหสีทั้งสองทรงครรภ์โหรทำนายว่าบุตรของมเหสีขวาเป็นชาย ส่วนมเหสีซ้ายเป็นหญิง และพระนางสุวรรณจำปากะรู้สึกเสียใจที่ได้ธิดาแทนจะเป็นโอรส และเกรงว่าพระนางจันทาเทวีจะได้ดีกว่า จึงใส่ร้ายพระนางจันทาเทวีจนพระเจ้าพรหมทัตหลงเชื่อ ขับไล่นางจันทาเทวีออกจากพระราชวัง พระนางจันทาเทวี เดินทางด้วยความยากลำบาก เมื่อถึงชายป่านอกเมือง ยายตาสองคนสงสาร จึงชวนพักอยู่ด้วยโอรสในครรภ์ของพระนางจันทาเทวีเห็นความยากลำบากของพระมารดา จึงแปลงกายเป็นหอยสังข์เพื่อไม่ให้พระมารดาต้อง ลำบากเลี้ยงดู เมื่อครบกำหนดคลอด พระนางจันทาเทวีก็คลอดโอรสออกมาเป็นหอยสังข์ ซึ่งพระนางก็รักใคร่เลี้ยงดูเหมือนลูกมนุษย์ วันหนึ่งพระนางจันทาเทวีออกจากบ้านไปช่วยตายายเก็บผัก หักฟืนลูกน้อยในหอยสังข์ก็ออกจากลูกหอยสังข์ช่วยปัดกวาดบ้านเรือน และหุงอาหารไว้ พอเสร็จก็กลับเข้าไปในลูกหอยสังข์ตามเดิม พระนางจันทาเทวีเมื่อกลับมาก็แปลกใจว่าใครมาช่วยทำงาน และพระนางจันทาเทวีออกจากบ้านไปลูกน้อยหอยสังข์ก็จะออกมาทำงานบ้านให้เรียบร้อยทุกครั้ง พระนางจันทาเทวีอยากรู้ว่าเป็นใครวันหนึ่ง จึงทำทีออกจากบ้านไปป่าเช่นเคย แต่แล้วก็ย้อนกลับมาที่บ้าน โอรสในหอยสังข์ก็ออกมาทำงานบ้าน พระนางจันทาเทวีเห็นโอรสเป็นมนุษย์ก็ดีใจ จึงทุบหอยสังข์เสียและกอดโอรสด้วยความยินดีและตั้งให้ชื่อว่าสังทอง เมื่อพระเจ้าพรหมทัตรู้ข่าวว่าพระนางจันทาเทวีประสูติ พระโอรสก็ยินดีจะรับนางจันทาเทวีกลับ พระนางสุวรรณจำปากะเทวีริษยาจึงได้เททูลว่าโอรสเดิมเป็นหอยสังข์ พระเจ้าพรหมทัตก็หลงเชื่อเกรงใจเป็นกาลกิณีต่อบ้านเมือง จึงให้อำมาตย์จับพระนางจันทาเทวีและลูกน้อยหอยสังทองใส่แพลอยไป เมื่อแพลอยออกจากทะเลเกิดพายุใหญ่แพแตกพระนางจันทาเทวีถูกคลื่นซัดลอยไปติดชายหาดเมืองมัทราช พระนางก็เดิน ทาซัดเซไปพเนจรไปอาศัยบ้านเศรษฐีเมืองมัทราชชื่อธนัญชัยเศรษฐีและทำหน้าที่เป็นแม่ครัวฝ่ายพระสังทองนั้นจมน้ำลงไปยังนาคพิภพพญานาคมีจิตสงสารจึงเนรมิตเรือทองและอุ้มพระสังทองใส่ไว้ในเรือ เรือทองลอยไปเมืองยักษ์ซึ่งนางยักษ์พันธุรัตน์ปกครองอยู่ นางยักษ์เห็นพระสังทองในเรือทองเกิดความรักใคร่เอ็นดู จึงนำพระสังทองให้มาเลี้ยงดูในปราสาทและให้พี่เลี้ยงนางนมแปลงร่างเป็นคนเพื่อมิให้พระสังทองหวาดกลัว พระสังทองก็เติบโตอยู่กับนางยักษ์พันธุรัตน์นางยักษ์พันธุรัตน์ปกติจะต้องไปหาสัตว์ป่ากินเป็นอาหาร เมื่อนางออกไปป่าก็จะไปครั้งละ3 วัน 7 วันทุกครั้งที่ไปก็จะสั่งพระสังทองว่าอย่าขึ้นไปเล่นบนปราสาทชั้นบนและในสวน พระสังทองก็เชื่อฟังแต่เมื่อเติบโตก็เกิดความสงสัยอยากรู้วันหนึ่งเมื่อนางยักษ์พันธุรัตน์ไปป่า พระสังทองก็แอบไปในสวนที่ห้ามไว้เห็นกระดูกสัตว์และคนเป็นจำนวนมากที่นางยักษ์กินเนื้อแล้วทิ้งกระดูกไว้เป็นจำนวนมาก พระสังทองเห็นก็เช่นกัน นึกรู้ว่ามารดาเป็นยักษ์ก็รู้สึกหวาดกลัว และเมื่อเดินต่อไปเห็นบ่อเงินบ่อทองสวยงาม พอพระสังทองเอานิ้วก้อยจุ่มลงไปนิ้วก็กลายเป็นทอง พระสังทองจึงลงไปอาบทั้งตัวร่างกายก็กลายเป็นสีทองงดงาม แล้วพระสังทองก็ขึ้นไปบนปราสาทชั้นบน เห็นเกาะรูปเงาะป่าเกือกทองและพระขัน พระสังทองเอาเกาะเงาะป่ามาสวมกลายร่างเป็นเงาะป่าพอใส่เกือกทองก็รู้ว่าลอยได้ พระสังทองจึงหยิบ พระขันแล้วเหาะหนีออกจากเมืองยักษ์และข้ามแม่น้ำไปยังเมืองตักศิลาตกเย็นจึงพักอยู่ที่ศาลาริมน้ำฝ่ายนางยักษ์กลับมาไม่เห็นลูกและขึ้นไปที่ปราสาทชั้นบนเห็น เกาะรูปเงาะป่าเกือกทองและพระขรรค์หายไปก็รู้ทันทีว่าพระสังทองรู้ตนว่าตัวเองเป็นยักษ์แล้วหลบหนีไปนางจึงเหาะตามไปเมื่อถึงฝั่งน้ำเห็นพระสังทองพักอยู่นางไม่สามารถเหาะข้ามไปได้จึงร้องไห้อ้อนวอนให้พระสังทองกลับไปพระสังทองยังหวาดกลัวจึงไม่ยอมกลับนางพันธุรัตน์เสียใจจนหัวใจแตกสลายแต่ก่อนตายนางก็สอนมนต์หาเนื้อหาปลาให้พระสังทองแล้วนางก็สิ้นใจตายพระสังทองรู้สึกเสียใจมากหลังจากได้จัดเผาศพนางยักษ์แล้วพระสังทองก็เหาะเดินทางไปเมืองพาราณสีและได้ไปอยู่อาศัยกับชาวบ้านช่วยเลี้ยงโคพระสังทองตอนนี้เป็นรูปร่างเงาะป่าพวกเด็กเลี้ยงโคก็มาเล่นสนิทสนมกับพระสังทองที่เมืองพาราณสีนี้เจ้าเมืองมีธิดา7องค์เจ้าเมืองคิดจะให้พระธิดาทั้ง7องค์ได้อภิเษกสมรสจึงมีรับสั่งให้ประกาศแก่เจ้าผู้ครองนครต่างๆให้ส่งโอรสมาให้พระธิดาเลือกพระธิดาทั้ง6องค์ก็เลือกได้เจ้าชายยศที่เหมาะสมแต่พระธิดาองค์สุดท้ายชื่อรจนาไม่ยอมเลือกเจ้าชายองค์ใดเจ้าเมืองพาราณสีทรงกริ้วมากจึงประชดโดยให้อำมาตย์ไปประกาศให้ชายทุกคนในเมืองเข้ามาในวังให้พระราชธิดาเลือกพระสังทองในรูปเงาะป่าก็ถูกเกณฑ์เข้ามาด้วยเมื่อนางรจนาออกมาเลือกคู่บุญบันดาลให้เห็นรูปของพระสังทองแทนที่จะเป็นเงาะป่านางจึงเลือกเงาะป่าเจ้าเมืองพาราณสีกริ้วมากขับไล่นางรจนาออกไปอยู่นอกเมืองเจ้าเมืองพาราณสีมีความแค้นเคืองเงาะป่าคิดจะกำจัดจึงออกคำสั่งให้เขยทั้งหกและเงาะป่าไปหาเนื้อมาคนละตัวใครหามาไม่ได้จะถูกประหารชีวิตเงาะป่าเข้าไปในป่าถอดรูปเงาะป่าแล้วร่ายมนต์เรียกเนื้อเนื้อทั้งหลายก็ออกมาออยู่ที่พระสังทองหกเขยหาเนื้อทั้งวันก็ไม่ได้จนกระทั่งมาพบพระสังทองซึ่งหกเขยคิดว่าเป็นเทวดาหกเขยจึงขอเนื้อจากพระสังทองพระสังทองให้โดยขอตัดใบหูคนละคนหกเขยก็ยอมทั้งหมดก็นำเนื้อไปให้เจ้าเมืองพาราณสีเจ้าเมืองพาราณสียังทำร้ายเงาะป่าไม่ได้ก็แค้นใจจึงมีคำสั่งให้เขยทุกคนไปหาปลาไปถวายพระสังทองก็ถอดรูปเงาะป่าแล้วร่ายมนต์เรียกปลาปลาก็ออกมาออกคับคั่งอยู่ที่พระสังทองหกเขยหาปลาไม่ได้ทั้งวันและเมื่อพบปลามาออยู่ที่พระสังทองก็กราบไหว้อ้อนวอนขอปลาพระสังทองยกให้โดยขอตัดปลายจมูกหกเขยคนละคนแล้วหกเขยกับเงาะป่าก็นำปลาไปถวายเจ้าเมืองพาราณสีเจ้าเมืองพาราณสีคับแค้นใจที่ทำอันตรายเงาะป่าไม่ได้ก็เฝ้าคิดหาวิธีอันอื่นที่จะกำจัดเงาะป่าพระอินทร์บนสวรรค์ทราบถึงการคิดร้ายของเจ้าเมืองพาราณสีต่อเงาะป่าจึงลงมาช่วยโดยเหาะลงมาลอยอยู่หน้าพระที่นั่งของเมืองพาราณสีและกล่าวท้าทายว่าให้เจ้าเมืองพาราณสีหาคนดีมีฝีมือเหาะขึ้นมาตีคลีกับพระอินทร์บนอากาศภายใน7วันถ้าหาไม่ได้ก็จะฆ่าเจ้าเมืองพาราณสี เจ้าเมืองพาราณสีตกใจมากให้หกเขยและบรรดาเสนาอำมาตย์ช่วยกันหาผู้อาสาเหาะไปตี คลีทุกคนก็จนปัญหาเจ้าเมืองพาราณสีจึงให้ป่าวประกาศว่าผู้ใดที่สามารถเหาะไปตีคลีกับพระอินทร์บนอากาศได้จะยกพระราชสมบัติให้แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดมาอาสานางมณฑาเทวีพระมเหสีของเจ้าเมืองพาราณสีจึงแอบไปหานางรจนาและขอให้นางรจนาอ้อนวอนให้เงาะป่าช่วยเงาะป่าสงสารทั้งสองจึงรับปากและในวันที่7เงาะป่าก็ถอดรูปเป็นพระสังทองใส่เกือกแล้วเหาะขึ้นไปตีคลีกับพระอินทร์จนชนะพระอินทร์ก็กลับไปบนสวรรค์เจ้าเมืองพาราณสีดีพระทัยมากได้ขอโทษพระสังทองและยกราชสมบัติให้ตามสัญญาพระสังทองขอลาไปตามหานางจันทาเทวีก่อนพระสังทองเดินทางไปตามเมืองต่างๆจนกระทั่งมาถึงมัทราชจึงไปสืบถามที่บ้านธนัญชัยเศรษฐีว่ารู้จักผู้หญิงที่ชื่อจันทาเทวีหรือไม่ธนัญชัยเศรษฐีบอกว่าไม่รู้จักแต่ก็เชิญพระสังทองอยู่รับประทานอาหารพระสังทองสังเกตว่าอาหารมีรสชาติปราณีตซึ่งผู้ทำจะต้องเป็นผู้ทำอาหารถวายเจ้าแผ่นดินจึงขอพบแม่ครัว และซักถามประวัติก็ทราบว่าเป็นนางจันทาเทวี จึงดีใจมากและขอธนัญชัยเศรษฐีจะรับพระมารดากลับไป พระสังข์ทองนำพระมารดากลับไปอยู่ที่เมืองพาราณสี พระสังข์ทองปกครองเมืองพาราณสีจนเจริญรุ่งเรืองเกียรติศัพท์แพร่ไปยังนครอื่นๆจนถึงเมืองพรหมนคร อำมาตย์เมืองพรนครจึงทูลเสนอพระเจ้าพรทัตว่าพระสังข์ทองพระราชโอรสครองเมืองพาราณสีมีความสามารถทำให้รุ่งเรืองจึงเห็นสมควรที่จะอัญเชิญพระสังข์ทองมาครองเมือง พรนครเพื่อสร้างความเจริญ พระเจ้าพรหมทัต เมื่อทรงทราบว่าพระโอรสยังมีชีวิตอยู่และมีความสามารถก็ยินดีและสำนึกผิดให้อำมาตย์ผู้ใหญ่ไปเมืองพาราณสีและทูลเชิญพระสังข์ทองและพระนางจันทาเทวีกลับเมืองพรนคร พระสังข์ทองสงสารพระบิดาจึงอ้อนวอนพระมารดาให้อภัยพระเจ้าพรหมทัตและเดินทางกลับเมืองพรนคร พระเจ้าพรหมทัตก็มอบราช